ที่อยู่ตรงนี้ หมื่นหมื่นต้นต้นหมื่นต้นต้นได้เพราะว่า เบิกบางบางบางชิ้นก็เบิกใหม่เลยนะเบิกอะไรแท้มาเลย โอเคครับผมก็กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeE WahnCing ครับผมอ่าก็วันนี้ได้ปลุกเจ้าปาวานสภาพประมาณนี้ฮะก็ไม่ได้ขี่ประมาณ หลายเดือนแล้วครับไม่ได้ขี่จอดไว้อย่างนี้แหละที่จริง เนี่ย สภาพมันก็ไม่ค่อยอยากจะขี่เท่าไหร่อะ ยางรั่วโคตรบ่อยเลย อาทิตย์ละเส้นน่ะ ก็เลยว่าจัดสภาพใหม่เลยดีกว่า ให้เพื่อนๆทายว่าที่ตั้งอยู่ตรงนี้มันเท่าไหร่ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา บอกเลย ที่อยู่ตรงนี้ หมื่นหมื่นต้นต้น ต้นได้เพราะว่า เบิกบางบางบางชิ้นก็เบิกใหม่เลยนะเบิกอะไรแท้มาเลยก็จะจัดรอบนี้จะเป็นตรอฮะจะเปลี่ยนหมดเลย ตัวชุดชุดสีนี้ก็จะเปลี่ยนนะว่าจะทำ มีสองสีที่จะทำตัวที่ว่า แอล อี ดี ตัวใหม่อ่ะที่ว่ามันจะมีสีสีบอลเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะ โคตรชอบแต่ว่าจะเป็นตัวของปี สองพันสิบสอง เอาไปทำแบบว่าตัวเหมือนตัว แอล อี ดี ตัวใหม่อ่ะถ้าใครสนใจนะอะไรอะไรเดิมเนี่ยผมจะสับออกเนี่ย ถ้าใครอยากได้ทักแชทหาผมมาเด้อขึ้นเฟซไปให้ตรงนี้เลย วันนี้ฮะก็ ที่จริงว่าจะให้มันครบก่อนไม่ไหว ใจจะขาด แบบถ้าเราซื้อของอะไรมาเราก็อยาก อยากจะเห็นของมันเนาะอยากจะดูสภาพมันเนาะก็เลย เออเอาแค่นี้ไปก่อนก็เลยมาจัดสภาพเอาตอนนี้เลยเรามา ดูอะไรแต่ละชิ้นเลยดีกว่าว่า ราคาเท่าไหร่ใส่ของอะไรฮะมาเริ่มที่ชิ้นนี้เลยดีกว่า นี่ก็เป็นโชคแก๊สครับผม อ่า เป็นโชคแก๊ส เดี๋ยวให้ทายดีกว่าของอะไร นี่ ไม่ใช่โชว่านะครับเป็นของ โอลีนหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าโอเลี้ยง เออมันเรียกได้สองอย่างชิ้นแรกแล้วฮะก็จะเป็นของเป็นโชคแก๊สครับผม สูง สามร้อยยี่สิบมิลฮะได้มาที่ราคา ผมได้มาที่ราคา สามพันสองร้อย รวมส่งก็ประมาณ สามพันสามร้อย ประมาณนี้ฮะโชคแก๊สเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปเลยมาต่อชิ้นต่อไปฮะ ก็จะเป็น ก็น่าจะเป็นบังโซ่เนาะเออรูปมันขึ้นป่านนี้แล้ว เดี๋ยวมาดูดีกว่าก็ ผมเบิกมาจะเป็นบังโซ่ ของปาวานครับผม เนี่ย บอกเลย สุดๆ เออดูประมาณนี้เลย ก็ บังโซ่นี่จะมาพร้อมกับ อาร์มครับผมเนี่ยอาร์มอาร์มอยู่นี่ ก็ราคามันมาพร้อมกันนะ เบิกใหม่มาเท่าไหร่วะ ไม่รู้จำจำราคาไม่ได้ ประมาณ ประมาณเกือบสองเกือบสองพันอะ อะไรวะ อ๋อ นี่ก็เป็นสติกเกอร์ฮะติดอาร์ม พวกการบำรุงรักษายางแล้วก็บำรุงรักษาโซ่นะสติกเกอร์ศูนย์มัน ก็เป็นพวกอะไรอาร์มธรรมดา นี่ครับผม อะไรมันก็จะมี มีอาร์มฮะอาร์มปาวานอาร์มเดิมเลยนะเบิกศูนย์เลย แล้วก็มีพวก ขาเบรกเอ้ยพวกไอตัวรองโซ่อะ แล้วก็เป็น น็อตนะเพลาเพลาหลัง ก็ประมาณนี้กล่องกล่องกล่องนี้ไปดูทีหลังดีกว่า กล่องนี้สุดจริงกล่องนี้ บอกเลยเขาสุดเดี๋ยวมาดูยางเลยดีกว่าครับผม เนี่ยฮะ ก็ สายตรอ สายคลีน ก็เป็นแบบว่าดันโลนะครับผมก็ต้องเล่นลายนี้ ข้างหน้าจะเป็นลายตรงครับผมของ ไอ อาร์ ซี ข้างหลังก็จะเป็นลายก็เป็น ไอ อาร์ ซี เหมือนกันเป็น Maxing ฮะลาย Maxing รวมส่งก็ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นแหละเออตีไป หนึ่งพัน เลย ก็เขาแถม ยางแถมยางในมาด้วยนะของ ไอ อาร์ ซี อันหนึ่งแล้วก็อันนี้ไม่รู้อะไรของตลาด ของ อะไรไม่รู้ เอ็น ดี นี่แหละเออ เป็นเท่าไหร่แล้ว หกพัน เออประมาณ หกพัน ไว้ไหนไว้ตรงนี้แหละ นี่ครับผมอ่า คลิปที่แล้วถ้าใครติดตามถ้าใครดูมา จะรู้นะครับว่าตัวนี้ผมทำเอา นี่ ดูดิดูดิดูดิ อ่าที่ผมทำสีไปในงบหลักร้อยคลิปเมื่อกี้ถ้าใครยังไม่ดูก็กดเข้าไปดูได้คลิปเมื่อกี้เอง นี่ฮะ โอ้โห ครับผม ดุมก็เป็นดุมเดิมฮะ เนี่ยดุมหลัง ประมาณนี้ ก็ ดุม ดุมเป็นดุมเดิมของปาวานที่ผมสับออกจากตัวนี้ ตั้งนานนานแล้วแหละตั้งแต่ผมใส่ตั้งแต่แต่งรอบแรก ขอบล้อ ขอบล้อจะเป็นของ ของดีวิวครับผมเออพูดผิดพูดถูกก็ตามนั้นแหละ ก็ได้มาประมาณ เท่าไหร่วะแปดร้อย แปดร้อยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ารวมส่งก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท ซีลวดเป็นของนาคมครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูของแท้เราเลยดีกว่า เนี่ยครับผมตากล้องคิดว่าเท่าไหร่กล่องนี้ ห้าพันคิดว่าอะไรกล่องนี้อ่ะถ้าแบบถ้าไม่รู้เลย เนี่ย หนักหนักเติบนะนี่ หนักเติบ รู้จักหนักเติบมะ เออไม่รู้ก็ช่างเถอะ อ่า เขาเขาเรียกเรียกเปิดซาวนะ โอ้ จะเป็นชุดชุดหน้าครับผมเนี่ย ก็มันเรียงมาเดี๋ยวเอามาวางไว้แล้วค่อยเปิดให้ดูดีกว่า นี่ไม่ใช่สมุดนะครับผมก็ ก็ถ้าเดาคร่าวๆก็น่าจะเป็นจานนะฮะจานหน้า เออมาเปิดดูดีกว่าลีลาชิบหาย เนี่ยครับผม โอ้ย โคตรสวยเลยว่ะทุก ทุกคนดูดิ โอ้ไม่ใช่บอกโอ้ยโอ้ยขอโทษเนี่ย ครับผมบอกเลยรอบนี้โคตรสุดสุดจริง ก็เป็นจานจานจูปิเตอร์ครับผมสั่งมามันเป็นชุดโปรนะครับผมเป็นชุดโปร ชุดหน้าเลยนะ เดี๋ยวจะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นแรกก็จะเป็นจานครับผม จาน ชิ้นต่อไป ก็จะเป็นปั๊มครับผมอ่าเป็น ปั๊ม ปักข้างโลโก้ใหญ่ อ่ะเออพร้อมพร้อมขามาเลยนะเพราะว่า ผม มาคู่กับ เป็นโชคเดิมอะโชคหน้าเนี่ยพร้อมขามาเลย เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปเลยบูทหน้าครับผมก็ซ้ายขวาเออโอ้หนักนะนี่ ตะกล้องลองไหมเอาหัวมาดิ เออ เขียนมาข้างหน้าก็สี่ร้อยแปดสิบ ก็มาดูชิ้นต่อไปนี่ก็จะเป็น อ่า แกนล้อหน้าครับผม เป็นหัวเฟืองนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย หนักหนักใช่ย่อยต่อไปก็ ก็จะเป็นน็อตจานครับผมสี่ตัว เฮ้ย อีกตัวไปไหนวะอ๋อนี่ครับผม น็อตจานครับผม นี่ ก็เป็นตัวนี้ขาดไม่ได้เลยอ่า นี่ก็จะเป็น โชคหน้าครับเบิกศูนย์ <coughs> เบิกศูนย์มาใหม่เขาก็เป็นสองข้างเลย เอ๊ะ ไม่ออกอ่ะ ชุดหน้าผมได้มาที่ราคาประมาณ สี่พันสองร้อย ครับผมเป็นชุดโปรไง สี่พันสองร้อย ผมได้มาก็แต่ละชิ้นก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่โอเคครับผมอะไหล่ก็จะประมาณนี้ แต่ละจุดละจุด
ก็ตอนนี้ก็ได้ใส่อะไหล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะพาไปดูว่าใส่อะไรบ้าง เริ่มจากชุดหลัง อันนี้ก็เป็นพักเท้า ทำสีเอง โชค โชคอะไรนะครับ
โชคโอลีน
โชคโอลีน
แพ้
แท้ แล้วก็บางโซ่เบิกศูนย์ แท้เหมือนกัน แล้วก็อาร์ม ก็แท้
เป็นของเดิมเบิกศูนย์
ของเดิมเบิกศูนย์ ขอบล้อเป็นของ เดวิลนะครับ ยางก็ใส่เบอร์ มีเบอร์บอกว่านี่
สอง จุดห้าศูนย์
ยางก็เป็นเบอร์ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ โคตรสวย
ลายแม็กซิ่ง
ลาย แม็กซิ่ง นี่นะ โคตรสวย ทรงมันจะแบบพอดีเลย
ไอ อาร์ ซี แม็กซิ่ง
ยางเส้นละ
ก็หน้าหลังรวมเป็นพันสอง
หน้าหลังรวมก็เป็นพันสอง นี่ก็เก็บ เก็บอะไรพวก หนักๆก่อน นี่ก็เป็น ชุดหน้า
กำลังจะ แปลงใส่ปั๊มครับผมปั๊มปากข้าง
อันนี้ก็ได้เจียเพราะว่าน็อตมันติด ขาจับปั๊ม
แล้วก็ ผมสานที่แรก สานจะเป็นข้างหน้าเนาะแล้วก็สานธรรมดาลืมบอกว่า ต้องได้สานหลบปั๊ม ก็ไม่คิดว่ามันจะติดเนาะพอลืมลืมคาวอะ่ะ ก็เลยสานรอบแรกแก้ออก ก็มาดูรอยดิมันเป็นรอยอะรอยที่เราแก้
นี่นะ
ไม่เป็นไรให้เก็บงานเนาะ
นี่ก็เป็นรอย
ก็เก็บจุดหนักๆไปเกือบหมดละก็เหลือแค่ ไม่กี่อย่าง อีก หนักไปอีกชิ้นก็น่าจะเป็นชุดสีนะครับผมก็เครื่องไว้ทำทีหลังแล้วกัน สภาพจะประมาณนี้ไว้ตอน
นี่นะ
ใส่อะไหล่เสร็จครับผมตอนเย็นจะถ่ายรูปให้ดู ไป